อัปเดตแล้วนะครับสำหรับเกม Sword Simulator ซึ่งหลังจากที่มีการอัปเดตล่าสุดเข้ามา มันก็มีอัปเดตย่อยๆที่เอาบอสเข้ามานะฮะ บอสเป็นบอสด่านล่าสุดนะครับที่เข้ามา เป็น mega boss ที่เป็นมังกรระดับ 200N หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปดูกันใหม่ดีกว่า ผมลืมละ นี่ยืนอยู่ตรงนี้สง่าเลย mega boss นะฮะระดับ 100N ผมสู้ไม่ได้นะ ผมยังสู้ไม่ได้ <laughs> คือแค่เอาบอสตัวนี้ลงก็ได้อยู่นะครับ ค่อนข้างตึงมือ แต่บอสตัวนี้ที่เป็น mega boss ไม่มีสิทธิ์เลยฮะ เพราะว่ามันขึ้นยากมากๆ อัปเดตมีอะไรบ้าง มาดูกัน อยู่ตรงไหนว่า เป็นซีซั่น1นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น season pass เนาะ season pass เหมือนเกมอื่นเลยนะครับ มีรับของฟรีอะไรแล้วก็ free to play season 1 shop ไม่เชื่อ <laughs> New PVP นะครับ มี PVP ด้วยแล้วก็มีระบบ rank เข้ามานะฮะ ระบบ rank New คูณ 5 EXP Game Pass นี่เห็นไหม ที่ผมบอกทุกครั้งที่เข้ามาเล่นเกมนี้หลังจากอัปเดตคือทุกๆอัปเดตเขาจะมี game pass เข้ามาสอดแทรกนะครับ น่าจะเป็น top 1 เกมที่มี game pass เยอะสุดและแพงที่สุดก็ว่าได้ <laughs> สุดจริงเกมนี้ Super Rebirth นะฮะ ว้าว อันนี้ดิ มีการ Super Rebirth ขึ้นมา แล้วก็ Crafting Balance นะครับ จากระดับ Void เวลาเรา craft ระดับ Void เราจะได้เพิ่มขึ้นมา 2.5 เปลี่ยนเป็น 2.75 Emerald 3 เป็น 3.5 Nova เอ๊ How Nova Nova คือสูงกว่า Emerald เหรอ แล้วก็ New คูณ 5 Strength Event นะครับ New คูณ 5 Win Event นั่นเอง Free Limited UGC แล้วก็แก้ไขบั๊กอย่างแรกเลยเราจะดูที่ Season Pass ก่อน ตอนนี้ออกกำลังกายไปด้วย Member เรายังอยู่นะครับ บวก 100% Season Pass มีอะไรบ้าง อะไรอะ่ะ เราต้องเก็บ win โอ้ คือไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ 8.5 ใช้ 150 ถ้วยรางวัล เราสามารถสู้กับคนไหนได้บ้าง เรามีพลังอยู่ที่ 500 โอ สามารถสู้กับคนนี้ได้ แล้วเราก็ได้ win มา เป็น win เขาเรียก win PVP แล้วกัน โอ้ แค่นี้ก็ได้เหรอ คือสู้ใครก็ได้เหรอ แล้วก็เอามาแลกของรางวัล top 1 จะได้ของรางวัลตามนี้เลย อันนี้คือคูณ 20 เลยนะ ไม่ธรรมดานะ top 1 แล้วก็ God ที่มีพลัง power อยู่ 10 ล้าน ลุยยาวๆนะครับ top 1 เหรอ จัดไปดิ เราจะขึ้นสู่ top 1 เอ้าสู้ได้ 3 ครั้งต่อวันอ้าวไม่ใช่สิ เขาเรียกว่ามีเวลานับ เรามี 17 17 win อันนี้คือ luck potion 30 นาที shiny potion คือตอนนี้ผมอยากเก็บ win เพื่อที่จะเป็น top ให้ได้นะฮะ เรามีพลังดาบอยู่ที่เท่าไหร่ 5.55 แต่ใน season pass นะครับ เป็นพลังจุด 8.5 นะครับ ส่วนออร่าเราน่าจะสูงกว่า ออร่าเราเป็น 17 เนาะ แต่ถ้าเรา 16 ว่ะ แต่ถ้าเราได้ top อ่ะ คือถ้าเราได้ top เราจะได้ดู top ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ดู rank เราจะได้คูณ 30 แล้วก็ออร่า 20 โดย ได้พลังสัตว์ 10 ล้าน power มาด้วย โหดมาก มีการนับถอยหลังนะ เขาจะ refresh ทุกๆ 4 นาที แล้วนับถอยหลัง คือต้องหมดเวลาก่อนใช่ไหมเราถึงจะได้ น่าจะต้องหมดเวลาก่อนเราถึงจะได้นะฮะสัตว์พวกนี้แล้วก็นี่อะไร อ๋อ มันบอกว่ามี game pass คูณ 5 ตามใจเถอะพอแล้ว ตามซื้อไม่หวัดไม่ไหวนะฮะสำหรับเกมนี้ Limited UGC เป็นดาบใหม่ 2-3 เล่ม อันนี้เราน่าจะรับมาแล้วหรือเปล่า ลองก่อนโอเครับมาแล้ว น่าจะเป็นดาบเล่มที่ 2 ครับ ดาบนี้ แล้วก็เป็นอันนี้ที่มาใหม่ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมเอ่ย ลืมไปว่านี่เป็นระดับโนวาแล้วนะฮะ <coughs> ระดับโนวานะครับ ใช้ระดับ Emerald 3 ตัว เป็นระดับใหม่ จากพลัง 68,000 เป็น 82,000 โอเค เดี๋ยวเรา craft ไปเลย เพราะว่าผมเก็บ win มาค่อนข้างเยอะอยู่ เราเปิดได้นะฮะ ระดับ 750 SP เราเปิดได้ไม่เป็นไร อ้าว win หมดสิว่า ดูร้านค้านะครับว่ามีอะไรมาใหม่บ้าง ที่เขาเอาเข้ามา ก็น่าจะไม่มีอะไรนอกจากคูณ EXP อันนี้ Energy Cap อ๋อ Max บวก 3 โอ้ ผมเหนื่อยเกมนี้ป่ะ ทุกคน ผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตเลื่อนผ่านไปเลยนะ EXP คูณ 5 โอ้จริงด่านใหม่มันไม่มาใช่ไหมด่านใหม่ยังไม่มาฮะ คือผมอยากสู้กับ Mega Boss ให้ได้นะครับ แต่พลังมันเกินไป เราต้องมีพลังอย่างน้อยประมาณ 20N นะครับ ถึงจะสู้ได้ ตอนนี้เรายังไม่ถึง N เลยนะ เรามีแค่ 500O ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งของ N 0.5N ละกัน เรียกอย่างนี้แล้ว เรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับ ยังไม่ถึง N เลยด้วยซ้ำ เราต้องมีสัตว์ที่พลังสูงกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราขอสู้กับบอสสักครู่หนึ่ง เพื่อที่จะเอา win ไปเปิดหาสัตว์ที่มันพลังสูงกว่านี้ ไปฟาร์ม win มาแล้ว มา เดี๋ยวเราเปิดกันอีกทีนะฮะ ขอปิดสัตว์ที่เป็นพวกนี้ก่อน เอาแค่ Legendary นะครับ ผมมีระดับโนวาครบทีมแล้วนะฮะ ส่วนตัวนี้มันพลังมันสูงฮะ ก็เลยใส่มาด้วย มา เรามาดูสิ่งสำคัญที่เขาเพิ่มเข้ามาดีกว่า นั่นคือ Super Rebirth นะครับ นี่อยู่ข้างๆนี้เลย Super Rebirth ตอนนี้ผม Rebirth Max อยู่ที่ 1 ล้านนะฮะ Super Rebirth เราได้อะไรบ้าง เดี๋ยวนะ อ๋อ ก็คือพูดง่ายเหมือนเก็บแต้ม Rebirth นะฮะ แล้วเราก็ต้องมาอยู่ที่ด่านแรกเลย โอ้โห อยู่ด่านแรกเลย เดี๋ยว เก็บเวลใหม่ด้วย ใส่นี่เข้ามาฮะ เก็บ win เก็บ win 15,000 แล้วก็ไปด่านถัดไป สู้ เก็บ win แล้วก็ไปด่านถัดไป คือพูดง่ายฮะ Super Rebirth มันจะ boost เปอร์เซ็นต์ให้เราทั้งหมด 500% เริ่มต้นนะฮะ จาก 0% เป็น 500% เริ่มต้น โอเค ลุย จาก Arm Western สู่ดึงดาบฟูลอาซอสอ๋อยังสู้ไม่ได้นี่หว่า QN นะฮะ ระดับ QN เราใส่นี้ก่อน ได้แล้ว ไป โอ้โห win เริ่มหายากขึ้นฮะ ไปด้านถัดไป 1 QN อ่ะฮะ ไปอย่างรวดเร็วนะฮะ ใส่นี้เข้ามาเลย พลัง 300 SX ถ้าเราอยู่ในระดับนี้เรากด Rebirth ได้ไหม Rebirth ธรรมดา normal rebirth rebirth max นี่คือเวล เลเวล อ๋อ เราเดี๋ยว super rebirth ต้องเก็บเป็นเลเวลฮะ โอเค เราไม่ต้องใช้ rebirth ธรรมดาในการช่วย แต่ rebirth ธรรมดาก็หายหมดเหมือนกันนะครับ มันก็ค่อนข้างขึ้นยากนิดนึง ลอง rebirth max ไป ตอนนี้เราสู้บอสได้แล้ว โอเค 3.3 SX เราสู้บอสแล้วค่อยไปด่านถัดไปฮะ แล้วก็ Super Rebirth ได้อีกรอบนะครับ Super Rebirth ใช้เลเวล 20 นะตอนนี้ Super Rebirth ไปเลย ต่อไปก็เป็นเวล 30 นะฮะ ตอนนี้ Default เราอยู่ที่ 1,000% เลเวล 30 เรียบร้อยนะฮะ ต้องมายันด่านสุดท้ายเลยถึงจะกด Super Rebirth ได้นะครับ Super Rebirth ครั้งที่ 3 จัดไปเป็นเลเวล 40 เลเวลถัดไปนะฮะ คือเลเวล 40 จะบวก 2,000% ก็คือระดับ 4 นั่นเอง แต่ตอนนี้เราอยู่ที่เลเวล 3 บวก 1,500% เวลจะเพิ่มไปทีละ 10 ทีละ 10 ครับ ผมเลเวล 30 มาสักพักหนึ่งแล้ว และไม่ยอมขึ้นสักที มาใช้เยอะมากในการเพิ่มเลเวลนะฮะ มา เดี๋ยวคูณ 5 XP ก่อนครับ คูณ 5 XP แล้วก็คูณ 2 ถ้วยรางวัลนะฮะ คูณ 3 ถ้วยรางวัล แล้วเก็บเพิ่ม 5 ช่องนะครับ อันนี้ผมจะได้อยู่ที่ประมาณ 50 trillion EXP นะครับ 50 trillion EXP คูณ 5 แล้วได้เท่าไหร่อ่ะ 250 trillion EXP นะฮะ ไวขึ้นไวเยอะ ไวกว่าเดิมเยอะ แต่ก็สักพักนึงอ่ะกว่าจะได้อ่ะ ดู <laughs> ต้องใช้ 40 ในการ rebirth นะฮะ เลเวล 40 มันก็ยังช้าอยู่นะครับ เพราะว่ามันใช้จำนวนเยอะมากๆเลย ดูเป็น 6 คิวแล้วฮะ เหมือนเราจะต้องออกกำลังกายไปก่อนเพื่อสู้ดาบถัดไป โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมไปฟาร์มนอกรอบดีกว่านะฮะ ขอดูตรงนี้นิดนึง เรามีอยู่ 3 อันใช่ไหม เราสู้คนที่พลังที่ได้ win เยอะที่สุด ถ้าเราชนะคนนี้เราจะได้ 4 ถ้าเราสู้เราจะได้เท่าไหร่ 24 ฮะ ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆ การสู้แบบนี้เราจะได้ชิ้นส่วนของสัตว์ด้วยนะฮะ แล้วก็ชิ้นส่วนของออร่าด้วย เราไปดูชิ้นส่วนของสัตว์มันใช้เท่าไหร่ ระดับ Epic Season 1 ครับ ใช้ 30 แล้วก็ออร่าจะเป็นผีเสื้อใช่ไหม ผีเสื้ออยู่ไหน นี่ใช้ 15 ชิ้นส่วนนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมไปฟาร์มนอกรอบ และคลิปหน้านะครับผมจะมาสู้กับ Mega Boss ให้ได้เลยนะฮะ ระดับพลัง 100N เอาให้ได้เลย แต่ถ้าอัปเดตหน้าผมก็น่าว่าน่าจะมีด่านใหม่นะฮะ แล้วก็แถม game pass ใหม่มาด้วย <laughs> ไม่พ้น game pass ใหม่แน่นอน เดี๋ยวคลิปนี้ขอไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าฮะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วย บ๊ายบาย